จะมารีวิวการเคลมประกันโควิด ลูกค้าของแขคุณแม่และคุณลูก นอนโรงพยาบาลเป็นโควิดด้วยกันทั้ง 3 คน คุณแม่มีประกันสุขภาพ Health Fit ดีๆเหมาจ่าย 5 ล้าน ส่วนคุณลูกมีประกันสุขภาพ Health Fit 99 Refund Plus ยกตัวอย่างการเคลมประกันของลูกค้าซึ่งเป็นคุณแม่ นอนรักษาตัวด้วยโควิด 1 วัน หมดค่ารักษาไป 19,609 บาท ไทยประกันจ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมดไม่มีส่วนเกิน ส่วนของคุณลูกนะคะ นอนรักษาตัวด้วยโควิดจำนวน 2 วัน หมดค่ารักษาไปที่ 18,623 บาท บริษัทจ่ายให้ 17,083 บาท ส่วนที่ผู้เอาประกันต้องจ่ายเองอยู่ที่ 1,540 บาท เป็นส่วนของค่าแพทย์ตรวจรักษา 1,500 บาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆ 40 บาท แต่ลูกค้าจะได้รับค่าชดเชยรายวันจำนวน 2,000 บาท ทำให้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง รวมค่ารักษาโควิดทั้ง 3 ท่านในโรงพยาบาล หมดค่ารักษาไปกว่า 80,000